ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ครับเมื่อวานแม่ขวัญได้ไปซื้อเม็ดข้าวโพดนะครับ จะซื้อมา สองพัน นะครับซุป พันแรกก็จะเป็นซุปเปอร์สโนว์ นี่นะครับ ฝัก ขาวๆ เห็นอะไรมดตอมแล้ว <laughs> นะครับแล้วก็ อีกพันหนึ่งก็ แบ็คฮอคนะครับ จาก สาม เอ ตัวนี้ปีที่แล้วเราก็ปลูก อร่อยมากๆนะครับ สีดำๆแดงๆนะฮะ ปีนี้เราก็เลยลอง ปลูกเป็น สีขาวบ้างนะครับซูเปอร์สโนว์ นะ เราก็ขุดหลุมปลูกนะครับ ต้องขออภัยนะครับเมื่อกี้ ทำการบันทึก คลิปเรียบร้อยนะครับ แต่เวลา <laughs> stop คลิปหายหมดเลย นะครับ ก็ เลยคลิปไม่มีตอนที่กำลังปลูกนะครับ ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นหลุมๆไปนะครับ ก็ใส่หลุมประมาณ สามสี่ เมตรนะครับ การเม็ดบางเม็ดไม่ติดนะครับ แต่ส่วนมากก็จะติดนะครับ ประมาณสามต้นนะ เราใส่ไปสักสี่เม็ดนะครับ หลุมละสี่เม็ดก็ ก็กบดินก็ไม่ต้องแน่นนะครับ แล้วก็เอาดินโรยๆไปนะครับ หลุมก็ไม่ต้องใหญ่ แล้วก็ เราก็ปลูกริมรั้วนะครับ ริมรั้วเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ เอาเม็ด ใส่ สามสี่ เม็ดนะฮะขุดห่างๆกัน ผมก็ ใช้ห่างกันสัก เม็ดหนึ่ง เนื้อที่เราไม่เยอะพอนะครับ แล้วก็ ขุดขุดหลุมเนี่ย ข้างๆก็จะเป็นพวกผักชี ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะครับ ที่ผมเอาเม็ดเมล็ดมาหว่านหว่านเนี่ยดูดิฮะติดเต็มเลย ดิน ดินนี่นะที่ช่วงที่เขาทำถนนนะครับ ใช้ดินอ่า เป็นดินตาม ตามบึงตาม ทุ่งนาฮะดินเป็นดินดินดำนะครับ จะมีความสมบูรณ์มากเลยครับปลูกอะไรก็ติดหมดเลย ติดง่ายเนี่ยดูใบกะเพราแค่ดอกร่วงนี่ก็ ออกต้นเลยเยอะแยะเลย เนี่ยผมก็ ทำการ ปลูกนะ เม็ดมันเหลือๆก็ ใส่หลุมใส่หลุมสามสี่เม็ด ก็ปลูกไปทั้งแถบเลย ริมรั้วเนี่ยครับ น้อยหนานะครับน้อยหนาที่ กินกันแล้วก็โยนโยนมาข้างรั้วเนี่ยติดเฉยเลยนะครับติดเยอะแยะเลยเห็นไหม น้อยหนา อ่าพันธุ์ สีแดงๆนะครับที่ทำคลิปไปรอบที่แล้ว เนี่ยต้นน้อยหนา แล้วนี่ก็ ไปขอไอ้ พันธุ์ไอ้นี้เข้ามานะครับ เรียกทาง เรียกใบหูเสือหรือเปล่าครับเนี่ย ไปกินกับลาบกินกับอะไรเนี่ยใบแข็งๆ ทาง คนโบราณเขาก็เวลาเด็กเป็นไข้เขาจะทุบๆๆแล้วก็ เอาโปะที่หน้าผากนะครับ ให้ช่วยลดไข้ นะ ภาคอื่นไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ ใบจะมีกลิ่นหอม น้อยหนาขึ้นเลยครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งนะหวานหวานโยนเม็ดกินแล้วก็โยนโยนเม็ดมาเนี่ยติด ออกต้น ดินตรงนี้เป็นดินที่ดีมากเลยนะครับ ก็มีความเหนียวเหนียว นะ เป็นดินตามท้องไร่ท้องนาที่ก็ขุด ก็ซื้อเขาประมาณสองสองลำ เขาก็มาเท มาเทตามข้างกำแพงให้เนี่ย เราปลูกผักปลูกอะไรก็ติดหมดเลย ครับ อุดมสมบูรณ์จริงๆ นี่ก็ ดอกเข็ม ก็ปลูกไว้ ไว้ใช้งานนะครับนักเรียนนักเรียนนะครับ ที่มีเวลามีไหว้ครูเนี่ย หาค่อนข้างยากก็ซื้อมาปลูกซะเลยนะครับ เวลาจะใช้งานก็สะดวก โกศลนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นโกศล โกศลนี่ทางเหนือนี่ เวลามีงานงานบุญงานวัดนะครับก็ทำสวยดอกนะครับสวยดอกใส่สวยดอกไป ที่วัด และอีกอย่างก็คือกินได้นะครับใบโกศล ทางเหนือก็จะใส่แกงคั่วไก่ แกงคั่วไก่แกงเหมือน นะ อร่อยนะครับ ใบโกศล ใส่สวยดอกได้กินได้นะ อร่อย ครับ นี่เป็นดอกคุณนายตื่นสายก็ บาน เต็มเลย ก็ปลูกไปจนทั่วกำแพง สุดกำแพงเนี่ยครับ หน้าบ้าน เราไม่มีเนื้อที่เยอะ เราก็ปลูกข้าวโพดริมรั้วนี่เลยนี่มีต้นกระเจี๊ยบก็เก็บกินตลอดนะครับออก ออกลูกมาก็เก็บกิน แล้วก็ปลูกต้นมะลิ มะลิซ้อน มะเขือ นี่ก็เป็นต้นกุ้ยช่าย ที่เขาไว้ทำ กุ้ยช่ายแล้วก็ทำอะไรนะกินกับ ผัดไทยนะครับ ต้น สวยๆก็เป็นพริก ในรั้วบ้านก็ปลูกมะเขือไว้ ก็ออกลูกออกดอก ข้างในก็มีลูกเยอะเลย เก็บกินไปเยอะแล้วครับ ก็ใครที่เนื้อที่ไม่ค่อยมีเยอะนะครับ ก็ปลูกตามริมรั้วบ้านเราเนี่ยครับ ข้างถนน กินไม่หมดก็ แบ่งเพื่อนบ้าน นะครับมีความสุขครับอยู่กับธรรมชาติ นะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นปลูกต้นกล้วย ปลูกมะละกอ ต้นกล้วยเป็นกล้วยป่า ตรงนี้เป็นกล้วยป่า นั้นกล้วยน้ำว้า กล้วยป่าก็จะมีใบลักษณะสีจะเข้ม สีเข้มนะครับ แม่ขวัญจะไว้ทำบายศรีนะครับ แม่ขวัญรับทำบายศรี เนี่ย กล้วยป่าก็จะมีเนี่ย อันนี้เป็น หัวปีหัวปีอยู่ด้านในเนี่ย ยาวมากเลย ใบเขาจะไม่แตกง่ายเหมือนกล้วยน้ำว้านะครับ ก็เหมาะเหมาะสำหรับทำบายศรี ทำสวยดอกนะครับ เนี่ย แล้วก็ยายผกาก็ไว้ห่อ ทำปลาแอปห่อห่อหมกนะครับ ทำได้หลายอย่างนะครับใบกล้วย ต้อง ขาดไม่ได้เลยนะครับบ้านนี้ต้องมี ใบตองใบกล้วย โกศลก็มี ทั้งใบเล็กใบใหญ่ นี่ใบเล็กนี่ก็ เวลาเขาแก่เต็มที่จะออกเหลืองๆสวยครับ ใส่ สวยดอกไปวัด นี่ก็จะมีลักษณะสีเขียวสีเหลืองเนี่ยผสมกัน สวยนะครับ โกศล กับบานไม่รู้โรยก็ปลูกตะไคร้ มะนาว ต้นชะอม นะครับ ปลูกกะเพราผักสวนครัวนะครับ มีต้นหอม ต้นนี้เป็นมะกอกต้นมะกอกป่า เก็บยอดไปกินกับลาบไปแล้ว ต้นกระดังงาของแม่ขวัญ ก็เอาไว้ปลูกไว้ไหว้พระ นะ สวยหอมนะครับ โหระพานี่ก็เด็ดกินจน ยอดเหี้ยนเตียนแล้ว <laughs> นะฮะ โอเคนะครับ สองพันที่เราปลูกนะครับวันนี้ มารอชมผลงานกัน ครับ เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek channel นะครับสวัสดีครับ